คลิปนี้ครับ มาจัดอันดับความคุ้มกันต่อนะครับ กับกิจ GRASSROOT GREATS นะครับ ก็เป็นกิจสั้นๆนะครับ 2 อาทิตย์นะครับ แต่ก็พอมีตัวน่าสนใจหน้าแรกอยู่นะครับ กับการมาของมาเซโลแบ็กซ้ายตำนานเรอัลมาดริดนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับปาแปงนะครับ ตัวนี้ก็ให้คุ้มมากครับ ใช้ 800 แต้มเองนะครับ น้อยมากนะครับสำหรับตัว 111 นะครับ ก็ตัวนี้เร็วนะครับ คล่องคมนะครับ พลัง 4 ดาวครึ่งนะครับ น่าจะพอครับ พอได้ครับ 4 ดาวครึ่งนะครับ เท้า 4-5 โอเคครับ พอได้ครับ พลังแฝงนี่มงเลยนะ แต่เป็นนักเตะสายตัวเล็กนะครับ สายคล่องนะครับ สาย meta นั่นแหละนะครับ ต่อไปครับเซโรเบโตนะครับ ตัวนี้ให้คุ้มแล้วกันครับ 1,000 แต้มนะครับ เยอะกว่าปาแปง 200 นะครับ มันดีหมดเลยนะครับ มันเร็วนะครับ มันคล่องนะครับ มันส่งดี มันปั่นดีนะครับ พลังงานมัน 5 ดาวนะครับ มันเป็นสายตัวเล็กสายคล่องสาย meta นะครับ แต่ตำแหน่งเป็น LM นะครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นทั้ง 3 โหมด แล้วก็ไม่ได้เล่นแผนที่มี LM เป็นหลักก็ต้องยอมเสีย overall ไป 2 นะครับ แล้วก็เท้าหลักมันเป็นเท้าซ้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีแผนเป็น LM การเล่นหลักๆของมันก็ต้องเป็นการเล่นเปิดมงนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่น Head to Head เป็นหลักก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ตำแหน่งรองเป็น CM ด้วยนะครับ อาจจะอัพเม็ดแดงแล้วก็โยกมาเล่น CM ได้นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเล่น Head to Head เป็นหลัก แต่ถ้าเล่นทั้ง3โหมดผมให้เฉยๆ ไปทางไม่คุ้มนะครับ ให้เฉยๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นทั้ง3โหมด ต่อไปดินาตาเล่นะครับ ตัวนี้ให้คุ้มมากนะครับ ก็เร็วคล่องคมครับนะครับ สายตัวเล็กนะครับ meta อีกแล้วนะครับ meta นี้มันเป็น meta ของคนตัวเล็กนะครับคล่องๆนะครับ เท้า 4-5 นะครับ เท้าหลักเท้าขวาโอเค ตัดปั่นได้นะครับ พลังงาน4 ดาวครึ่งนะครับ ก็พอใช้อยู่นะครับหลักๆท้ายเกมได้อยู่นะครับ ปั่นดียิงคมคล่องนะครับ ครบ work rate ดีมากนะครับ work rate เป็นสูงต่ำด้วย ไม่ลงมานะครับ กับพลังงาน4 ดาวครึ่ง ผมคิดว่าอยู่ในทั้งเกมครับสำหรับตัวนี้ 610 แต้มเองนะครับ คุ้มมากนะครับตัวนี้ ต่อไป ดูเด็กนะครับ ให้ไม่คุ้มแล้วกันนะครับ 500 แต้มนะครับ เป็นโกที่ส่วนสูงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ 187 นะครับ แล้วก็พลังแฝงไม่มีขว้างไกลด้วยนะครับ ก็เลยมองว่าไม่คุ้มนะครับสำหรับ 500 แต้มนะ ใครมีพวกดอนอยู่แล้ว มีพวกเด็กอาร์ 107 อยู่แล้วก็ยังใช้ต่อได้นะครับ หรือบุฟฟอน107 ผมก็ยังใช้อยู่เลยนะครับ ต่อไป เมนดี้นะครับเมนดี้ผมให้เฉยๆนะตัวนี้ 1,000 แต้มเลยนะครับ110ใช้แต้มเยอะมากนะครับ ก็ตัวนี้800อ่ะ <laughs> ตัวนี้610ตัวนี้ 1,000 อ่ะเท่าตัวนี้นะครับ ก็สไตล์เมนดี้ครับ ความเร็วโอเคนะครับ123นะครับ ส่วนสูงดีนะครับ180เลยมงได้อยู่นะครับช่วยมงได้นะครับพลังงาน4ดอกครึ่งพอใช้ครับ เกมรับดีนะครับ ก็สุดลงสุดนะครับ แต่ก็เฉยๆแล้วกันมันใช้เยอะไปหน่อยนะครับกิจมันสั้นนะครับอาจจะเก็บแต้มไม่ทันนะครับ ต่อไป โคเซ่นะครับโคเซ่ให้ไม่คุ้มนะครับ เป็นสายตัวใหญ่นะครับความเร็วก็ไม่ได้เร็วนะครับแต่ก็ยิงคมนะครับเท้า 4-5 ก็พอใช้ได้นะครับ พลังงาน4ดาวนะครับ skill 3ตัวไม่ชอบสุดๆนะครับอย่างน้อยต้อง4นะครับ ต่อไป มาเซโลครับ ตัวนี้ให้คุ้มมาก ถ้าใครเก็บแต้มทันแล้วกันนะ มันก็ครบเครื่องครับเร็วคล่องนะครับแย่งดีส่งดีนะครับ พลังงาน4ดาวครึ่งนะครับ พอใช้ครับทั้งเกม เกมรับดีนะครับ โหเติมเกมเปิดบอลอะไรอย่างมันเลยนะครับตัวนี้ แต่ก็ข้อเสียหลักๆก็คือ 1,500 แต้มนะครับ กับกิจแค่2อาทิตย์นะครับ ขยับอันนี้มาคุ้มแล้วกันนะครับ 1,000 แต้ม 1,500 แต้มนะครับ ต่อไป เยนไรส์นะครับตัวนี้ให้ เฉยๆนะครับ ความเร็วมีนะครับตัวนี้ เท้า 4-5 ใช้ได้นะครับ เป็นสายคล่องสายตัวเล็กนะครับยิงคมนะครับ พลังงาน4ดอกครึ่งโอเคนะครับ ติดตรง skill 3ดาวครับส่วนตัวผมไม่โอเคนะครับเพราะผมใช้เลนเชงบ่อยนะครับ ต่อไป โอริเซ่นะครับตัวนี้คุ้มมากนะครับให้คุ้มนี่เลย นี่เลยนะครับ800แต้มนะครับ อาจจะ สูงนิดนึงสำหรับ110แต่ว่ามันครบเครื่องครับ เร็วคมคล่องนะครับส่งดีเท้า55นะครับ ติดอย่างเดียวตรงพลังงาน4ดาวครับหมดไวนะครับตัวนี้ อาจจะต้องมีตัวมาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ แต่มันคุ้มครับมันเก่งครับตัวนี้เก่งมากนะครับ800แต้มนะครับให้คุ้มมาก ต่อไปเขาฮาโนกูนะครับตัวนี้ให้ คุ้มมากเหมือนกันนะครับ เท้า55นะครับ เร็วโอเคครับส่งดียิงไกลดีนะครับ ความคล่องมีนะครับเกมรับก็พอใช้ได้นะครับสำหรับ CM ติดนิดนึงตรงพลังงาน4ดาวนะครับถ้าใช้ขึ้นสุดลงสุดเนี่ย อาจจะหมดไวนิดนึงนะครับ ตัวให้ประมาณนี้เลยนะครับต่อไป แม็กคาลิสเตอร์นะครับตัวนี้ให้ไม่คุ้มนะครับความเร็วก็ดีนะครับส่งดียิงไกลดีเหมือนกันนะครับเกมเราก็โอเคเหมือนกันนะครับแต่เท้า35นะครับ skill 3ดาวนะครับถ้าเทียบกับไอตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ดีกว่านะครับแต่ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่พลังงานมัน4ดาวครึ่งไง นะครับมันก็จะวิ่งได้สุดเกมกว่านะครับแต่แต้มต้องใช้มากกว่า110แต้มนะครับ ก็เลยมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับตัวผมนะครับ เท้า35 skill 3ดาวก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วครับ สำหรับ CM นะครับที่ เติมมายิงบ่อยนะครับ แล้วแผนผมมัน 4-2-4 ไง CM 2 ตัวนะครับ ก็ต้องเอาแบบครบเครื่องหน่อยนะครับ ต่อไป เราโคนะครับตัวนี้ก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับ800แต้มเลยนะ109นะครับ เท่าไอ้นี่ อันนี้610นะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ CB 109แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับความเร็วโอเคนะครับเกมรับดีนะครับพลังแฝงดีมากนะครับมีทั้ง tackle แล้วก็มงนะครับ แต่ก็แลกมากับ800แต้มนะครับ ก็อาจจะไปมองตัวอื่นนะครับ พวก CB 110 111 ของกิจแลกนล็อกดูนะครับถ้าใครมีแต้มแล้วก็ขาด CB ไปดูตรงนั้นดีกว่าพอกิจนั้นเราน่าจะเก็บมายาวแล้วไงแต้มน่าจะเหลือเยอะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับดิบาร่านะครับ ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับ ไม่ให้เฉยๆแล้วกันนะครับคือดีทุกอย่างครับความเร็วความคล่อง การยิงการส่งนะครับ skill ก็โอเคนะครับ4ดาว work rate ดีมากนะครับสูงต่ำ แต่ติดนิดเดียวเลยครับตรงเท้า53นะครับสำหรับ CAM เนี่ย มันได้ยิงบ่อยนะ CAM อะนะครับได้เท้า3เนี่ยมีผลนะครับ แล้วก็พลังงาน4ดาวนะครับอาจจะหมดไวหน่อย ก็ให้เฉยๆแล้วกัน410แต้มนะครับ ต่อไป เคฮิลครับตัวนี้ให้ไม่คุ้มนะครับ เป็นสายตัวเล็กแต่ช้านะครับ ถึงแม้จะคมก็เถอะนะครับ แล้วก็พลังงาน4ดาวครึ่งนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับพลังงานแต่ว่า skill 3ดาวอีกแล้วนะครับ ก็เลยให้ไม่คุ้มแล้วกันนะครับ300แต้ม ต่อไป วัดกินครับตัวนี้ให้เฉยๆนะครับ แต่เฉยๆมาทางนี้ดีกว่า นะครับ ความเร็วดีครับคล่องครับคมครับพลังงาน4ดาวครึ่งนะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็เท้า45นะครับ แต่ skill 3ดาวนะครับ ก็ติดตรง skill เหมือนกันนะครับ ขยับมาหน่อยแล้วกัน มานี่เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใช้ skill มันก็เก่งนะครับแล้วมันก็แค่200แต้มเองนะครับ เทียบกับตัวเนี้ย300แต้มนะครับผมว่าตัวนี้ดีกว่า นะครับ ต่อไป วิคาริโอนะครับ ตัวนี้ให้คุ้มนะครับ200แต้มนะครับกับโกสูง194นะครับ stat 108นะครับ แต่ไม่มีความไกลนะครับ แต่ก็โอเคก็ดูเด็กครับเนี่ย200แต้มนะครับ ดูเด็กเท่าไหร่500แต้มนะครับ ต่อไป คูลิบารี่นะครับให้ เฉยๆแล้วกันนะครับ ความเร็วก็โอเคครับไม่แย่นะครับ พลังแฝงมีมงนะครับสูง186นะครับเกมรับดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละ มันมีตัวที่ดีกว่า นะครับ นี่ส่วนตัวที่ดีกว่าตัวนี้แท็บโซบานะครับตัวนี้ให้คุ้มนะครับ สูงกว่านะครับสูง192นะครับ ยังดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพลังแฝงมงเหมือนกันนะครับแลกแต้มเท่ากันนะครับตอนนี้สูงกว่านะครับ ต่อไปนะครับซักคันยี่นะครับตัวนี้ให้คุ้มมากนะครับ ความเร็วมีครับ130เลยนะ เท้า45นะครับโอเคครับตัดปันได้เปิดพอได้นะครับ คล่องนะครับ เมตานะครับ ยิงก็โอเคนะครับใช้ได้ครับ แต่ติดนิดนึงตรงพลังงาน4ดาวนะครับหมดไวหน่อย แต่200แต้มเองนะครับ คุ้มมากนะครับตัวนี้ ต่อไป เจมิเนสนะครับตัวนี้ คุ้มเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัววัดตรงกับตัวคูลิบารี่เลยนะครับ200แต้มเหมือนกันนะครับส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับ เกมรับดีมงดีเหมือนกันแต่อันนี้พลังแฝงมี tackle เพิ่มด้วยนะครับ ผมก็เลยให้คุ้มกว่านะครับ ส่วนแต้มนะครับ ก็ไอกิจของมันที่ให้อะ ที่เราเล่นเก็บอะครับตอนนี้คือ2อันบนมันตันแล้วเนาะ มันรับหมดแล้วนะครับมันจะเหลืออันสุดท้ายนะครับคาดว่าจะรับในอีกครั้งหนึ่งรวมๆแล้วจะได้ประมาณ260แต้มนะครับจากกิจของมันเองนะครับ ตรงเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่เนาะ แล้วก็ ไปกิจ อันที่2นะครับ เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นไปจนสุดอะนะครับแล้วเราเลือกโทนี่มา เราจะได้อีก30แต้มนะครับถ้าไปแลกนะครับ แล้วก็ไอ้กิจข้างหน้ากิจไฮไลท์อะครับ มันจะมีให้อีก20แต้มนะครับ รวมแล้วเนี่ยการันตีแน่นอน310แต้มนะครับ ที่เหลือก็ไปเปิดแพ็คเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครจะสะสมนะครับแต่อย่าลืมว่ากิจมันแค่2อาทิตย์นะครับ14วัน ถ้าดูแลทรงแล้วเก็บไม่ทันก็หาตัวที่แต้มใช้ไม่เยอะมากนะครับ อย่างดินาตาเล่เนี่ยอาจจะพอมีลุ้นนะครับ110แต้มหรือปาแปงโอลิเซ่อะไรพวกนี้ยังพอลุ้นว่าจะเก็บทัน นะครับ แล้วก็ เปิดเอาเฉพาะเท่าที่พอแลกนะครับ แล้วเก็บเพชรไปกินใหญ่กินหน้านะครับ สำหรับ สายฟรีนะครับ ต้องวางแผนเพชรดีๆนะครับไม่งั้นกินหน้าไม่มีเพชรเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ